สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 ตุลา 2568 นะครับ ก็มาดูการบ้านหุ้นกันตามปกตินะครับ อย่างที่เคยนะครับ แท่งเทียนที่ดูที่ใช้เครื่องมือที่ใช้ก็เป็นแท่งเทียนไฮเคนอาชินะครับ แล้วก็เส้น EMA 3 เส้นนะครับ มี 8 21 55 แล้วก็เส้น MACD นะครับ ก็พยายามจะใช้ให้มันโล่งๆเข้าไว้จะได้ดูง่ายขึ้นหน่อยนะฮะ วันนี้เรามาดูที่เซตนะครับ ก็อย่างที่เคยทำเอาไว้ตีเอาไว้ครับ ตอนนี้นี่อันนี้ขยายนะครับ เราเอาเมาส์เข้ามากดคลิกซ้ายค้างตรงนี้แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงจะเป็นการขยาย แล้วก็ถ้า scroll เมาส์ไปข้างบนเนี่ย มันจะเป็นการออกข้างขยายข้างเลื่อนกลับก็คือบีบเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะทำให้ดูเห็นชัดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกับปัจจุบันแล้วก็ตอนปัจจุบันด้วยนะครับ แท่งเทียนไฮเคนอาชิตอนนี้เป็นสีแดงมีไส้บนไส้ล่าง แล้วก็ไส้เป็นตัวเนื้อเทียนเป็นตัวเนื้อเทียนที่เล็กลงนะครับ ก็บ่งบอกว่าเป็นสีแดงหมายถึงขาลง แต่ว่าขาลงอ่อนแรงนะครับ ด้วยตัวราคาเนี่ยอยู่เหนือ EMA ทั้ง 3 เส้น ก็จะเป็นการขัดกัน ในเมื่อราคาบอกว่าจะลงแต่อ่อนแรง แล้วเส้น EMA บอกว่าขึ้น เมื่อขึ้นกับลงเนี่ยมาชนกันก็จะมองเป็นไซด์เวย์นึกออกไหมครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวที่เสริม MACD นี่ก็คือเส้น MACD กับ Signal เนี่ย MACD ตัด Signal ขึ้นมาและอยู่เหนือศูนย์ด้วยนะครับ และ Histogram ก็อยู่เหนือศูนย์เช่นกัน ก็บ่งบอกว่าอาจจะยังมีแรงขึ้นต่ออยู่ ยังเป็นขาขึ้นได้ แต่ว่าด้วยความเนี่ยครับอย่าง histogram เนี่ยบางทีเขาก็เราจะดูราคาเป็นหลักนะครับ แล้วก็เส้น EMA ช่วยอย่างเงี้ย อันนี้ถ้าดูในมุมมอง อันนี้ผมก็ดูไม่ถนัดนะ แต่ว่าถ้าต่อความเข้าใจคือน่าจะเป็น divergence เพราะว่าราคาครับมันเป็นแนวนี้ แนวขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ส่วน MACD เนี่ยครับเขาก็จะเป็นแนวลงมาอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะดูเป็น divergence ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยบางทีพอรายละเอียดเยอะแยะอย่างเงี้ยบางทีเราก็อาจจะจำไม่หมด ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพยายามจะดูง่ายๆก็คือ ดูแต่ละเครื่องมือแค่นี้ครับ แล้วก็เราก็ตีความ ตอนนี้ก็ตีความว่าน่าจะยังเป็นไซด์เวย์ต่อ เพราะว่าอันเนี้ยมันลงมามันอาจจะแค่ย่อ เนื่องจากราคาอยู่เหนือเส้น EMA ทั้ง 3 เส้นเลย แล้วก็ MACD อยู่เหนือศูนย์นะครับ เซตก็อาจจะเป็นการพักตัว อาจจะออกข้างไปนะฮะ ก็ต้องดูว่าแท่งเทียนจะเฉลยยังไง อันนี้ใน time frame day นะครับ ส่วนมากบางทีผมเคยดูคลิปไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือว่าจะเป็นในประเทศเนี่ยครับ บางทีเราก็จะเห็นแต่ Graph เนาะ หรือไม่บางทีก็เป็นตัวอย่าง Graph เราอาจจะไม่ค่อยเห็นตัวหุ้นเท่าไหร่แต่ว่าตัวหุ้นเนี่ยก็จะมีรองลงมาก็จะมีบางช่องบางคนที่เขาบอกเป็นตัวหุ้นอะไรเงี้ย แต่ ก็มีอีกบางช่องเหมือนกันที่แบบว่า ตรงเนี้ยเรามองไม่เห็น ผมก็เลยบางทีพยายามจะดูพยายามเปิดตามนะครับทีนี้เป็นเหตุสำคัญที่ว่าในเมื่อเราดูแล้วเนี่ยเราควรจะเปิดตามเราดูในมือถือ YouTube ในมือถือนะครับหรือในแพดเนี่ย เราก็เปิดโน้ตบุ๊กดู Graph เพื่อจะดูขยาย Graph ให้มันชัดขึ้นด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ดูคู่กัน พอเราเห็นทรง Graph เราอาจจะพอประมาณได้ว่าเป็น time frame อะไรหรือว่าถ้าเปิดเต็มๆอย่างเงี้ยก็จะเห็นชัดก็จะโอเคหน่อยนะครับ ถ้าดูเซตเป็น sideway ก็คือตอนพักตัวตอนนี้นะครับตอนนี้ก็มาดูการบ้าน ตัวที่หามาอันนี้เป็นการบ้านที่หามาจากในเซต50เซต100นะครับ ผมก็ไปหามาว่าพยายามหาค่าราคาที่มันอยู่เหนือเส้น EMA 55 ไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีแรงซื้อหน่อยมี volume ประมาณสักล้านหรือ2ล้านขึ้นไปมันจะได้แบบมีการซื้อขายได้แบบแท่งเทียนมันก็อาจจะเรียงเป็นแนวเป็นสวยอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่เป็นบาร์โค้ดยึกยือยึกยืออย่างที่เคยเห็นนะครับ นี่ลองมาทำการบ้านดูตัวนี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะคล้ายเซตเมื่อสักครู่นี้นะครับแท่งเทียนเนี่ยเป็นแท่งโดจิ เห็นไหมฮะเล็ก ราคายังไม่ไปไหนตอนนี้ก็คือการพักตัวถ้าดูจากการตีเส้นแล้วเนี่ย ก็เหมือนจะเป็น sideway เพราะว่าราคาเนี่ยกับ EMA 8เนี่ย มันไล่อยู่แบบทาบ แนวกันมาแล้วก็21เนี่ยก็เริ่มทาบมาด้วยนะครับ แต่ก็ยังอยู่เหนือเส้น55อยู่ก็ยังมองเป็นขาขึ้นอยู่แต่ว่าขาขึ้นอาจจะเป็นการพักตัว MACD นะครับก็อยู่เหนือศูนย์แต่ว่าตัดสัญญาณลงมานะครับแล้วก็ ตัว ฮิสโตแกรมก็อยู่ใต้น้ำ แบบนี้ก็เนี่ยอย่างนี้ครับลง เหมือนแบบมีแรงยังไม่มีแรงขึ้นอันนี้ก็อยู่ด้านบนแต่ยังไม่มีแรงขึ้นเช่นกันนะครับ ก็เลยมองว่าเป็น sideway แต่ว่าถ้าใช้ trend line ตีหรือว่าใช้ EMA นะครับดูเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ เดี๋ยวผมลองเช็คอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมดูว่าเหมือนมันเช่นมันแปลกๆนี่ไงเป็น34ผมน่าจะใช้ key เช็คอะไรแล้วดูผิดนะครับนะอันนี้55ละ34ก็น่าใช้ได้นะครับเพราะว่า time frame day มันก็นานเหมือนกัน แต่เอาให้ชัวร์ก็เป็น ตีซะว่า 55 เนี่ยแทนเส้น 50 มาตรฐานแล้วกันครับ มันก็จะแบบเข้าใกล้เคียงกับที่ตลาดเขาใช้หน่อย หรือไม่ก็ถ้าให้ ตามตลาดไปเลยก็มีเส้น 50 กับเส้น 75 ที่จะบ่งบอกเทรนชัดเจนขึ้นนะครับ ตัวนี้ sideway ก็ผ่านไปนะครับ ถ้าจะ อันนี้ผมตีเอาไว้วาง stop loss ไว้เฉยๆนะครับเพื่อเอาไว้ ถ้าจะตีราคาเล่นๆก็จากราคาปัจจุบันวันนี้ก็ 5% นะครับ อันนี้อาจจะขึ้นหรืออาจจะลงก็ไม่แน่เพราะว่าตอนนี้ออก sideway บางทีถ้าดู sideway แล้วก็จะรอก่อนนะครับ ก็เลยจะผ่านไปบีกิมอันนี้ขึ้นมาเยอะแล้วก็ ถ้าเป็นส่วนตัวครับก็จะไม่กล้าเข้าเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นมาจากข้างล่างๆ ผมพยายามจะหาที่มันขึ้น ยืนขึ้นมาเหนือ 55 แล้วก็ค่อยตามขึ้นไปครับก็อาจจะพอจะปลอดภัยหน่อยเพราะว่าเวลามันขึ้นมาสูงแล้วเนี่ย คือเราไม่รู้เลยว่ามันจะ ลงไปตอนไหนซึ่งตอนเนี้ย มันเคยอาจจะเนี่ยผ่านต้านมาแล้วถ้าผ่านต้านตรงนี้มาอาจจะไปต่อไป ก็อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ครับ อันนี้เราก็ตีไว้ก่อนคร่าวๆนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับ อาจจะเป็นต้านต่อไปก็ได้ อันนี้ดูตาม Graph นะครับผมก็พยายามจะดูในจุดที่แบบเคยบอกว่ามีทั้งยอดทั้งโลทั้งไฮเนี่ย อาจจะเป็นแนวต้านแนวรับได้นะครับ หรือไม่ก็เป็นเลขถ้วนๆเนี่ย 0.5 หรือ 0.0 ถ้วนเนี่ย19 บาทหรือ 19.5 20 20.5 อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นส่วนตัวตอนนี้มันขึ้นไปแล้วก็อาจจะยังไม่ดูไม่สนใจแล้วก็ฮิสโตแกรมก็ยังออกแบบอ่อนแรงอยู่นะ สลับกันระหว่างสีเขียวอ่อนกับสีเขียวเข้มสีเขียวเข้มนี่หมายถึงว่าจะ ราคาจะเริ่มแบบ ทำให้ความแรงจะลดลงมานะครับแล้วก็สีเขียว อ่อนเนี่ยมันสว่างเนี่ยเหมือนกับว่ามันยังมีแรงอยู่อะไรเงี้ยนะครับผมก็จะตีความประมาณนี้ เนี่ยนะฮะเห็นไหมแท่งเทียนเนี่ยพอมันเขียวเข้มเนี่ยแล้วก็ลงมาที่แดง พอแดงเริ่ม แดงอ่อนเนี่ยหมายความว่ายังมีแรงเริ่มลงมาเนี่ยช่วงนี้มันก็เลยจะกลายเป็นสีแดง นะครับ ต้องลองค่อยๆจับความรู้สึกดูครับเนี่ยมันจะเป็นแบบทีละช่วงทีละช่วงเนี่ยครับของ MACD เงี้ย ช่วงฮิสโตแกรมเนี่ยจะช่วยได้เยอะนะครับลองดูตัวนี้ก็ผ่านครับ ถ้าขึ้นสูงอันนี้ก็ออก sideway เช่นกันนะครับย่อลงมาหน่อยดู เนี่ยเวลามันอยู่ราบๆกันเนี่ยครับพยายามดูว่า เนี่ยดูเหมือนจะ sideway อันนี้ก็เหมือน sideway เหมือนกันเพราะเนี่ยเอาถ้าชัดๆคือเส้น55เนี่ยมันออกข้างๆนะครับ จะเป็นแท่งเทียนปกติหรือว่าเป็นไทเกนจีเนี่ยถ้า EMA เป็นตัวใช้เป็น EMA สามารถใช้เป็นแนวรับแนวต้านได้นะครับทีนี้ถ้า EMA มันรับลาบไปเนี่ยแล้วราคาก็มาวนเวียนอยู่แถวเนี้ย ก็มองว่าเป็น sideway ได้แล้วถ้าเราตี กรอบไว้อย่างเงี้ยครับ เนี่ย อันนี้เอาออกก่อนนะครับอันนี้เป็นตีซะว่าเป็นกรอบใหญ่ประมาณนี้นะครับ บางทีไม่ต้องไปสูงมากก็ได้ครับเผื่อเอาไว้หน่อย เนี่ยครับก็ดูเป็น sideway ในช่วงเห็นไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ ไม่ครับก็ผ่านไป sideway ส่วนตัวนี้พักตัวอยู่นะครับเพราะว่าอยู่เหนือ55และราคาเนี่ยเคยขึ้นมา ถึงตรงนี้แล้วก็ย่อลงมานะครับอยู่ในกรอบผมก็ตีเอาไว้เนี่ย แต่ตรงนี้หรือตรงล่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มองให้เป็นกรอบอย่างเงี้ย และเรามาดู MACD ปัจจุบัน นะครับ ใหญ่หน่อย MACD ปัจจุบันก็ลาบอยู่กับเส้นศูนย์ ก็ ออกข้างครับ แต่ตัวนี้เนี่ยยังขึ้นยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เพราะว่า มันอยู่เหนือ55 แล้วมันพักตัวอยู่นี่8กับ21พันกันถ้าพันกัน EMA พันกันหมายความว่าอาจจะเป็นแนว sideway ได้นะครับเนี่ย และราคาก็มาอยู่เงี้ยมันทับกันหมดเลย การถ้ามองเทรนขาขึ้นชัดเจนก็คือราคามันออกไปแล้วก็ EMA เรียงกันแบบนี้ครับหรือ EMA แยกกันโดยไม่พันกันแบบนี้ ไม่ว่าจะขึ้นหรือว่าจะลงแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยก็เป็นแทนลงชัดเจนอันนี้ก็ขึ้นชัดเจน ส่วนในพวกที่มันมีเป็นราคาอย่างเงี้ยมันก็เป็นช่วงของมันเพราะว่าหุ้นมันก็ขึ้นเป็นฟันปลาอยู่แล้วไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรงนะครับ อันนี้ก็ดูเป็น sideway อาจจะ มีแนวโน้มอาจจะขึ้นไปได้ ต่อคิดว่านะครับอันนี้ก็ดูต้านไปตรงสัก อันนี้อาจจะใกล้อาจจะดูตีไว้ก่อนครับเนี่ยยอดนี้กับยอดนี้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้มองว่าเป็นขาขึ้นแต่ขาขึ้นอ่อนแรงเพราะว่าไฮเกนาชิเป็นแท่งสีเขียวและมีไส้บนไส้ล่างนะครับก็เลยจะมองแค่นี้อย่างนี้ก็มองง่ายดีครับ ก็ผ่านครับ อันนี้ผมไปทำธงสีเอาไว้ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าดูอะไรหรือว่าเป็น time frame 4 H4 อ๋อ นี่ครับ time frame H4 เนี่ยมันเป็น2เขียวไงครับ อันนี้เราก็มาตรงนี้ได้นะครับแต่ก็จะใกล้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เตรียมจะตัด ถ้าเป็น H4 เนี่ยก็แค่อาจจะขึ้นไป นะครับ ถือว่าใส่ธงเอาไว้ บางทีผมก็จะดูอย่างที่บอกครับอาจจะมีแค่ Day กับ H4 อาจจะเข้าเร็วหน่อยแล้วก็ดู H4 อย่างเงี้ยครับ แต่บางทีก็ยังทำให้เราสับสนขนาด2 time frame นะครับแบบว่า มันแสดงแท่งเทียนไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวนะฮะ ก็ถ้าเอาชัวร์ก็เป็นแท่ง Day ก็ช้าหน่อยแต่ก็ชัวร์กว่าอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ใส่ธงไว้ครับตามดูได้ เผื่อเอาไว้อ๋อผมก็ว่าทำไมเป็นสีแดงKTB ครับ อันนี้ที่ใส่โดยมากนี่ที่ใส่ธงสีน้ำเงินเนี่ยสีฟ้าไว้เนี่ยจะพยายามจะดูว่ามันเป็นที่มันอยู่เหนือ EMA 55 นะครับ เนี่ยพวกนี้ก็ใส่ไว้ได้ครับเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย แค่แล้วเดี๋ยวเรามากรองออกอีกทีนึงครับเนี่ยเราดูว่า55ไว้เงี้ย KTB ตอนนี้พักตัวนะครับ ขึ้นมาแล้วแล้วก็ ตอนนี้ปัจจุบันเป็นแท่งสีแดงที่อ่อนแรง เป็นขาลงแต่ขาลงอ่อนแรงนะครับ แล้วก็ MACD กับ Signal ก็ยังอยู่เหนือศูนย์อยู่ แต่ว่า histogram เนี่ยเริ่มเป็นสีเขียวเข้ม ก็คือหมายความว่าอ่อนแรงจากขาขึ้น ช่วงนี้อาจจะต้องระวัง เพราะว่าเท่าที่เจอมาแล้วฟังมาตั้งแต่เรียนมาครับ แล้วเจอกับตัวเองก็คือ ส่วนมากเวลาหุ้นที่เขาปันผลนะครับเขาจะร่วง แล้วเขาก็จะขึ้น แต่อันเนี้ย ถ้าคนทนถือได้และถือยาวเนี่ย ราคายังอยู่เหนือ 55 แล้วก็ใกล้วันที่จะ XD ก็คือวันปันผลนะครับ ตัวนี้คือวันปันผล ราคาอาจจะแค่ย่อลงมาแล้วไปต่อแบบนี้ก็ได้นะครับ อาจจะแบบเนี้ย แต่นี้ย่อลึกมาหน่อยอาจจะแปลว่าคนตกใจ แต่นี่ดูก็เป็นขาขึ้นชัดเจนอยู่นะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะยังไง แต่เงี้ยตอนนี้คือต้องรอดูครับว่าแท่งต่อไปของวันนี้จะเป็นอะไร จะเขียวหรือจะแดงนะครับ ก็เก็บไว้ตามดูได้ครับ ก็ใส่สีไว้ SCB ครับ SCB อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ย่อลงมานะครับ ยังเป็นขาขึ้นแต่ว่า ขาขึ้นตอนนี้ย่อตัวพักตัวเพราะว่า แท่งเทียนเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ MACD เนี่ยเหมือนจะตัดสัญญาณลงกับ histogram ก็เป็นสีเข้มกำลังจะใกล้ศูนย์ลงไปละ อาจจะลงมาที่ศูนย์หรือว่าจะเด้งขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ผ่านไปครับ จริงๆส่วนตัวอย่างที่บอกครับ ถ้าเป็นหุ้นหลักร้อยถ้ามันแพงนะทุนไม่พอก็ ผมก็จะไม่เอาหุ้นหลักร้อยประมาณนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ ใต้ศูนย์ครับ ก็ ยังไม่ขึ้นขอโทษครับใช่ MACD อยู่ใต้ศูนย์แล้วราคาอยู่ใต้55 ตอนนี้ก็ไม่สนใจครับ อันนี้ก็ผ่านไป ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงใส่สีแดงอีกแล้ว อ๋อ น่าจะเป็นไปดู H4 เนี่ยครับ เห็นไหมครับ บางทีเราก็อาจจะสับสนได้ว่า ตกลงเราดู H4 หรือ Time Frame Day นะครับ หลังๆก็เลยพยายามจะต้อง เลือก Time Frame ชัดเจนสักอันหนึ่ง แล้วก็ดูอันเดียวจะได้ขัดความงงไปก่อนนะครับ แต่แบบมันจะได้ให้ไม่ให้สับสน ตัวนี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็ อยู่ใต้ มันมีสัญญาณนะครับว่าเนี่ยสองเขียวอย่างเงี้ย แท่งปัจจุบันมากกว่าแท่งก่อนหน้าทั้ง high ทั้ง low แต่ว่ายังอยู่ตรงเนี้ย อาจจะเป็น sideway ออกข้างไปก่อนนะครับ ก็ผ่านไป True เหมือนกันครับ โอ้นี่แสดงว่าสีแดงนี่ผมไปดู H4 เนี่ยครับบางทีผมก็ยังเลือก time frame อยู่เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นการแชร์นะว่า ถ้าเราดู time frame แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเลือกสัก time frame หนึ่ง แต่ด้วยความที่บางทียังมีจิตใจที่ยังอยากจะแบบเข้าไวสักหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เลยจะลดลงมานะครับ อันนี้ก็ตามเก็บไว้ใส่ธงไว้ตามดูได้ครับเนี่ยจะเป็นแดงหรือน้ำเงินก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือถ้าเราเห็นแล้วเราอยากจะเข้าหรือว่าเราแบบสนใจเงี้ย เราก็วาง stop loss ไว้ก่อนเลย ตรงไหนก็ได้นะครับ ที่แบบเรา รับได้ นั่นก็คืออาจจะเป็นวางตีกรอบอันนี้ไว้เนี่ยอันนี้ 6.9 เกือบ 7% ค่อยๆไล่ขึ้นไปครับอ๋อเต็มที่ก็ 4 5 5 ก็ได้ครับเนี่ยเต็มที่ 5% แล้วกัน นะครับ ไม่ควรจะเกิน 35% แต่ตอนนี้ยังต้องดูว่าแท่งต่อไปถ้าเป็นเขียวมากกว่าเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะเป็น อาจจะเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ ในนี้ก็เป็นเพียงการทำการบ้านนะครับแบบ ไม่ได้ให้ซื้อเพราะว่า มันเห็นไหมเราดูมาตั้งเนี่ยครับขนาดเซ็ต50เซ็ต100ที่หามานะครับ ดูแล้วเหมือนจะเข้าได้บางทีก็ยังเข้าไม่ได้เลยนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาดูหน่อยเพราะถ้าเข้าไปเดี๋ยวก็ติดแล้วก็ออกเนี่ยอย่างผมส่วนมากเนี่ย วินัยในการ stop loss เนี่ย แม่นไม่ขาดแต่ว่าเวลาจะเข้าเนี่ยบางทีก็จะโดนเหมือนกันนะครับ อาจจะเข้าผิดจุดหรืออะไรอย่างเงี้ย พอในเมื่อเรา stop loss แล้วก็ยอมเสีย แต่ว่ามันจะค่อนข้างเสียมากหน่อย เพราะว่าถ้าเราไปเข้าผิดจังหวะอะไรเงี้ย แต่ stop loss นี้ ไม่ควรจะหายนะฮะควรจะต้องติดไว้ตลอดทำให้เป็นนิสัย มันจะกันที่เราขาดทุนได้มากกว่าเหมือนแต่ก่อนที่เข้ามาในตลาดเราไม่มี stop loss เราก็จะโดนเยอะนะครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ก็แชร์ในมุมมองประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ ทำคลิปแชร์ไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามีหุ้นตัวไหน เพราะว่าหุ้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอด แล้วยิ่งสมัยนี้เราไม่ได้เทรดกับคนสักอย่างเดียวแล้ว มันก็จะมีระบบในการเทรด พฤติกรรมการซื้อการขายมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เราก็เลยต้องทำการบ้านไว้อยู่ตลอดเรื่อยๆ ถ้ายังไงวันนี้มีผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยแล้วกันครับผมไว้จะทำคลิปใหม่ๆมาอีกนะครับ ขอบคุณครับ